ใช่ค่ะ มีงานสัมมนางานหนึ่งที่กำลังจะมีขึ้นและน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเนื้อหาของงานสัมมนานี้จะน่าสนใจอย่างไร แล้วก็รวมถึงแขกรับเชิญนะคะ อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าที่สุดของที่สุดจริงๆนะคะ
ค่ะ
เป็นสัมมนาที่ชื่อว่ามองโลกมองไทยสู่ปี
อืม
2015 เราไปรับฟังเรื่องนี้กับคุณวิกรมกรมดิษฐ์ประธานกรรมการบริหารของบมจ.อมตะคอร์ปอเรชั่นกันค่ะ
ค่ะ
คุณวิกรมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยากจะทราบเรื่องกิจกรรมของสภาธุรกิจไทยจีนนะคะ คือเร็วๆนี้เนี่ยเราจะมีการจัดงานยักษ์เลย จะมีการเรียนเชิญนะคะผู้ที่ทรงคุณวุฒิเนี่ยมาให้มุมมองทั้งมุมมองมองโลกมองไทยสู่ปี 2015 นะคะบางคนดูแล้วเอ๊ะงานนี้จะจัดปี 2015 หรือเปล่าคงไม่ใช่ แต่ทำไมเราต้องมองไปถึงไกลขนาดนั้นนะคุณวิกรมคะ
2015 เนี่ยมันเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ในภูมิภาคนี้ เพราะว่าเราเนี่ย เรียกว่าเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยมา 47 ปีแล้วมั้ง คราวนี้ วันแรกที่เป็นก็เป็นเพราะว่าเรื่องของการเมือง
ค่ะ
แล้วก็ตอนหลังก็ก้าวมาสู่ทางด้านเศรษฐกิจ คราวนี้ตอนหลังมาเนี่ยการเมืองมันก็ค่อยๆผ่อนคลายเพราะว่ามันไม่ค่อยมีสงครามไม่ค่อยมีความขัดแย้งตอนนี้ก็เลยมา มุ่งทางด้านเศรษฐกิจ วันนี้โลกของโลกเนี่ยก็มีแต่เรื่องเศรษฐกิจประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนภายในปี 2015 ฉะนั้นเราก็มองว่านั่นคือการเปลี่ยนแปลง
อืม
เราก็เลยจัดงานนี้ว่ามองไปถึงปี 2015 สิ
ค่ะ
ว่า2015 เนี่ย ถ้าเรายืนอยู่วันนี้ที่ตรงนี้ตอนนี้เนี่ยมัน 2013 เนี่ย เรามองอีก 2 ปีถึง 3 ปีข้างหน้าเนี่ยก็ไม่ได้ไกลไปแล้วก็ไม่ใกล้ มันน่าจะเกิดอะไร คือเราอยากให้ คน ที่เป็นนักธุรกิจ แล้วก็ เป็นผู้บริหารอะไรก็แล้วแต่ได้เห็นมุมมองของแต่ละท่านเนี่ย
ค่ะ อืม
ว่าอีก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าปี 2015 คือปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่จะนำ ประมาณสัก 10 ครอบครัวหรือประเทศเนี่ยนะฮะมารวมเป็นหนึ่งครอบครัวหรือเป็นหนึ่ง
ค่ะ
องค์กร
ค่ะ
ฉะนั้นก็ตรงนั้นก็เป็น ช่วงที่เราคิดว่าน่าจะมาพูดคุยกันว่ามันน่าจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะก็เริ่มมองกันตั้งแต่วันนี้ทีนี้ผู้ที่จะมาร่วมให้มุมมองนะคะต้องบอกเลยว่างานนี้ไม่ธรรมดาบางท่านเนี่ยนะคะไม่ค่อยได้ไปบรรยายที่ไหนมาก่อนด้วยนะคะมีใครบ้างอะคะคุณวิกรมคะ
ครับ ก็คนแรกเลยเพราะว่าเราบอกว่ามองโลกมองไทย
ค่ะ
การที่จะมองโลกเนี่ยเพื่อจะให้เราเข้าใจว่าสถานการณ์โลก วันนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้เพราะว่า เราเนี่ยวันนี้ต้องเกี่ยวข้องกับโลก ตลาดหุ้นโลกไม่ดีเศรษฐกิจโลกไม่ดีหรือ
ค่ะ
ภูมิอากาศโลกไม่ดีเราล้วนแต่มีผลกระทบทั้งนั้นแล้วคนที่จะมาพูดเรื่องนี้ได้ดีเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็พูดภาษาไทยด้วยเนี่ยก็ท่านดร.สุภชัย
อ๋อ
ซึ่งท่านก็เกี่ยวข้องกับทางอันทักแล้วก็เกี่ยวข้องกับ UN เกี่ยวข้องกับ International
ค่ะ
ท่านก็จะคงจะมาพูดภาพรวมของโลกเราว่าวันนี้เอ๊ะโลกเราวันนี้เป็นยังไงเอ่ยโลกเราวันนี้เนี่ย
อืม
เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วถ้าไปมองถึง 2015 เนี่ย มันน่าจะเป็นยังไง
แล้วมันจะมากระทบกับเมืองไทยยังไงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่ามองโลกแล้วก็สู่การมองเมืองไทยเนี่ยโดยการที่
โอ้
คนที่เขาเกี่ยวข้องรู้เรื่อง แล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับโลก
ค่ะ
นะอันนี้ผมว่าน่าจะดีดร.สุภชัยก็จะมาเป็นคนนะฮะที่จะมาพูดภาพรวมภาพใหญ่
ค่ะอันนี้ก็จะมาบรรยายให้ฟังเต็มๆเลยนะคะ1 ชั่วโมงนอกจากนี้ยังมีท่านอื่นอีกใช่ไหมคะ
คราวนี้พอพูดถึงเรื่องโลกเราพูดอันที่สองก็ต้องมาพูดถึงเรื่องให้แคบลงมาหน่อย
ค่ะ
เรื่องการเงินการธนาคาร ทางคุณบรรทูลล่ำซำเนี่ย ถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะ
ค่ะ
เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการธนาคารคราวนี้การเงินการธนาคารนี่ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะวันนี้ทำไมยุโรปมีปัญหา ทำไมทุกคนจนก็เพราะว่าการบริหารการเงินการคลังของเขาเนี่ยไปทำไอ้พวกประชานิยมแล้วก็มีหนี้มีสินเยอะ
อืม ใช่ ค่ะ
การที่ทำให้คุณบรรทูลมาพูดถึงเรื่อง เงินเงินทองทองในเอเชียสู่อาเซียนว่าเอเชียเนี่ยที่ได้ยินข่าวมาเนี่ยใช่หรือไม่ว่ามันเป็นทวีปที่มีเงิน
ค่ะ
นะสดรวมทั้งโลกแล้วเนี่ยน่าจะประมาณ
อืม
60-70% ของเงินสดทั้งโลก
ทั้งโลกเลยนะคะมาอยู่ที่แถบเอเชียบ้านเรา
ไปทั้งโลกเลย มาทั้งหมดเลยในเอเชีย
ค่ะ
แล้วเอเชียเนี่ยเมื่อมีเงินมากขนาดนี้แล้วมีประชากรอยู่ประมาณ 4,200 ล้านคนเนี่ย ประชากรจำนวนเนี่ยมันก็คือตลาด
ค่ะ
60% ของประชากรโลกอยู่ในทวีปเดียว เงินนี่ 60-70 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
อยู่ในทวีปนี้แล้วก็คน 60 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ในทวีปนี้ไอ้นั่นมันหมายถึงขนาดของตลาดถ้าเรามามองถึงตรงนี้ ให้เซียน <laughs> ของผู้ที่รู้ว่า เมื่อมีเงื่อนไขอย่างนี้แล้วเงินสดมากอย่างนี้แล้วก็การเติบโตของทางเอเชียเป็นอย่างนี้การเงินการคลังมันน่าจะเป็นยังไง
ค่ะ
ผมว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดเราจะมาพูดถึงธุรกิจธุรกรรมอะไรเนี่ยการเงินการคลังนี่ถือว่าเป็นหัวใจ
ค่ะ
ฉะนั้นทางคุณบรรทูลก็จะมาพูดถึงเรื่องตรงนี้
ค่ะ
ที่จะทำให้เรารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วแล้วในอนาคตอาจจะมีอะไร
ค่ะนั่นเป็นภาคธนาคารภาคเอกชนล่ะคะ
ก็มีเรื่องการลงทุน
ค่ะ
การลงทุนเนี่ยวันนี้เราก็มองว่า CP เนี่ย นะฮะก็เป็นผู้ที่ถือว่าเป็นบริษัทไทยที่ไปลงทุนตั้งเกือบ30ประเทศหรือ30ประเทศทั่วโลกไม่แน่ใจ ก็เลยเชิญคุณธนินนะฮะเป็น CEO ของ CP ซึ่งถามว่า CP วันนี้เนี่ยประสบความสำเร็จมากมายก่ายกองอย่างวันนี้ก็เป็นเพราะว่ากลยุทธ์ในเรื่องของการลงทุน
ค่ะ
การลงทุนถ้าเกิด CP วันนี้บอกว่าเอ้ยฉันเป็นแบบเหมือนคนไทยทั่วไปคือฉันก็ยังลงทุนในเมืองไทยลงทุนในภูมิภาคนี้เนี่ยก็คงจะไม่มี CP ที่กลายเป็นบริษัท ที่ทำอาหารสัตว์ใหญ่ที่สุด นะหรือ ทางด้านเป็น บริษัทที่ทำเรื่อง ทางด้านปศุสัตว์ใหญ่ที่สุด ตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เกิดการสะท้อนให้เห็นว่าเอ๊ะถ้าคนที่เขาเก่งๆเนี่ยเขาจะลงทุนยังไง
อืม ค่ะ
การลงทุนของเขาเนี่ยเขามอง นะหรือเขาต้องมีเงื่อนไขอย่างไรไอ้อันนี้ก็ทำให้คนจะได้เข้าใจว่าอ๋อหลังจากเข้าใจโลกเข้าใจ
ค่ะ อืม
ทางด้านการเงินแล้ว
ค่ะ
มาเข้าใจเรื่องการลงทุน
มันก็สำคัญเหมือนกันนะบางท่านก็ลงทุนผิดอันนี้ก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จได้
ใช่ใช่ วันนี้เรามาดูว่าวิธีการลงทุนหรือการที่เขาลงทุนนั้นเขาทำมันยังไง
ค่ะนอกจากนี้นะคะนี่ก็คือในฝั่งของไทยแต่ว่าในฐานะสภาธุรกิจไทยจีนเนี่ยก็ต้องมีฝั่งของจีนมาพูดด้วยบ้างใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าเราเป็นสภาธุรกิจไทยจีน
ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังมามองว่าในเอเชียเนี่ย the big player เลยเนี่ยจริงๆแล้วมีสัก 2-3 เจ้า
ค่ะ
แต่เจ้าหลักๆเลยคือจีนกับญี่ปุ่น
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามามองว่าจีนเนี่ยเขามีอะไรที่จะติดต่อเกี่ยวข้องกับอาเซียนแล้วเกี่ยวข้องกับไทยเนี่ยเราก็เลยมาคิดว่า อย่างนั้นต้องเชิญท่านทูตจีนประจำประเทศไทย
อืม ค่ะ
แล้วก็เชิญท่านทูตไทยประจำประเทศจีนเนี่ยนะ
อ๋อคือทั้งสองประเทศเลยเนี่ยนะคะ
ทั้งสองประเทศเนี่ยเอามาเพื่ออะไรเพราะว่าเดือนมีนาเนี่ยมันเป็นเดือนผลัดใบ
ค่ะ
นะเปลี่ยนผู้นำ
อ๋อใช่
ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วแหละแต่ผู้นำใหม่เนี่ยที่จะเข้ามารับเนี่ยก็เดือนมีนาเราอยากจะให้ทั้งสองท่านเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นผู้รู้
ค่ะ
ระหว่างไทยกับจีนจีนกับไทยเนี่ย
ค่ะ
มาพูดดูซิว่า ผู้นำจีนในอนาคตซึ่งจะมีบทบาทมากเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคเนี่ยเขาเป็นมาอย่างไงเขามีนโยบายเขามีมุมมองเขามีวิธีการที่จะทำบริหารประเทศในอนาคตอย่างไร
อืม ค่ะ
ตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราก็คิดว่าน่าจะมาทำ
อืม
นะให้สภาธุรกิจไทยจีนเนี่ยที่จะจัดงานนี้ดูแล้วสมบูรณ์ขึ้น
ค่ะก็ครบทุกด้านเลยจริงๆนะคะในการมองโลกมองไทยในปี
นะฮะ ครับ
2015 สู่ปี 2015 ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างทีนี้ถ้าเรามาดูกันแล้วบางท่านฟังแล้วโอ้โหผู้บริหารระดับสูงขนาดนั้นเราอยู่ทั้งบ้านเราไปได้ไหมหรือผู้ประกอบการบางท่านเนี่ยก็อยากจะฟังวิสัยทัศน์เหมือนกันนะคะงานนี้นี่เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้สามารถไปได้ไหมคะ
อ๋อได้นี่เป็นตัวอย่างบัตร
ค่ะ
นะฮะตัวอย่างบัตรอันนี้ก็คิดว่า ถ้าเกิดนะฮะเราอยาก จะได้บัตรอันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ที่จริง ชื่อมองโลกมองไทยสู่ปี 2015 เนี่ยนะครับ บัตรอันนี้นี่ราคาแค่500 บาท
ค่ะ
ถ้าเกิดท่านใดนะครับอยากจะได้บัตรหรือซื้อบัตรอันนี้ลองเดี๋ยวดูที่หน้าจอ
ค่ะ
นะเดี๋ยวเราขึ้นจอนิดนึงจะได้จดกันง่ายนะครับลองโทรไปที่เบอร์โทรศัพท์อันนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถที่จะเข้ามานะฮะมาฟังผมว่าอันนี้
ค่ะ
ตอนนี้ขายตั๋วไปแล้วประมาณสัก1,000 กว่าใบแล้ว
ใกล้เต็มหรือยังคะคุณวิกรม
ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วผมคิดว่าเหลือไม่เยอะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผมวันนั้นเท่าที่ประชุมกันรู้สึกว่าจำได้ว่าขายไป1,000 กว่าใบเยอะแล้วแล้วอันนี้มันได้แค่ประมาณ
ค่ะ
1,400 ใบมั้ง
อืม ใช่เพราะจัดที่สยามพารากอนนะคะที่โซนโรงหนังเมเจอร์ยังไงก็ต้องรีบกันละกันนะคะบัตรราคา500
ครับ
บาท
ใช่ใช่
จริงๆแล้วบัตรราคานี้แล้วก็มาฟังวิสัยทัศน์ของผู้บริหารระดับสูงมาคุยกันอย่างนี้นี่หาไม่ได้ง่ายๆนะคะ
ก็เพราะว่าสภาธุรกิจไทยจีนเนี่ยอยากจะทำอะไรที่ดีแล้วก็แบบว่า ไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ
อืม
ฉะนั้นก็500 บาทแล้วเชิญกูรูที่แบบระดับอย่างนี้เนี่ยโอ้กูรูเหล่านี้เขาไม่เอาเงินนะเนี่ยถ้าเอาเงินแล้วมาเก็บ
ค่ะ ค่ะ มาพูดให้เป็นวิทยาทาน
โอ้โหนี่ก็หลายตังค์ ฮะ
นะคะมีวันที่ 15 มีนาคมใช่ไหมคะคุณวิกรมคะครึ่งวันก็คือบ่ายโมงจนถึง
ใช่
5 โมงเย็นเท่านั้นนะคะยังไงก็ลองมารับฟังกันสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้แล้วกันนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณคุณวิกรมมากเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สนใจก็ลองติดต่อไปได้คุณแม่มีเบอร์ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ที่เข้าไปสำรองที่นั่งนะคะ หมายเลข 026221860 ถึง 76 นะคะ 026221860 ถึง 76 และต่อ 204 ถึง 206 ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามทิศทางราคาทองคำกันค่ะ